โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา ให้คุณเบนเข้าเซิร์ฟเรามานะครับ ก็เซิร์ฟเรา เดี๋ยวเอากล้องกล้อง
ผมแตก
เดี๋ยวผมกดออกก่อนนะ ก็เซิร์ฟเซิร์ฟของเรา ไม่รู้ครับ เซิร์ฟนี้ เกมคุณจะสามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนคล้ายๆกับ Discord ได้เลย ว้าวสว่าง นี่ครับคุณเต็งเอ้ยเนี่ยครับ คุณเต็งหนึ่งเอ้ยคุณเบน นี่เนี่ยพอคุณติดตั้งแอปแล้วกด โค้ดไปที่เข้าร่วมเนี่ยแล้วพอคุณเข้าเกมมามันก็จะมีชื่ออยู่ซึ่งเซิร์ฟเราชื่อว่า P O L N M สองสี่หกเจ็ดนะเองนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากันด้วยเพราะอันนี้เป็นเซิร์ฟของคุณเต็งหนึ่งเขานะครับ ก็เป็นเพื่อนผมเองกันนะอืมก็อย่าลืมโทรไปหาเขาด้วยนะ ก็ชื่อเลยอ่ะอืม เดี๋ยวผมไม่ดูชื่อเลย ก็เนี่ยสามารถโทรไปหาเขาได้นะครับก็เป็นเพื่อนนะ แต่อย่าโทรไปกวนนะนะ คุณเต็งหนึ่ง ถ้าเกิดมีคนโทรไปกวนคุณคุณกดวางเลยนะ ผมไม่ได้กวนนะอันนี้ผมชวนเล่น โอเค ทุกท่านเอ่อกล้องอาจจะมัวหน่อยนะก็สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไม่ เอ็ม ซี บี อี Master โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า